เลย
slow มาก
ของเรา slow มากเป็นกลิ่น
ที่น้องบอกไงกลิ่นแบบช็อกโกแลตเหรียญอะเอ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลตหินอะ
หิน
มาแกะอันนี้บ้างค่ะทุกคนเราอยากแกะมากคือ
เราอยาก
เรา หนูอยากได้แมวดำค่ะ
ดูยัง
แล้วก็แกะแล้วก็
เราอยากได้
กระต่ายชมพู
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็กระต่ายก็ตัวนี้เลย
หนูอยากได้แกะ แมวดำแล้วก็กระต่ายค่ะ งั้นเรามาแกะกันเลย มีการไหม
มี
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เดี๋ยวนะ
กระต่าย แม่มันเป็นอย่างคน ของหนูได้ตัวอะไร เดี๋ยว
ไม่บอกแกเอง
ตากิ้งได้ด้วย
แม่ ปิดก่อนเอาออกก่อน
ตากิ้งได้ด้วย อุ้ยสตรอเบอรี่
เราลุ้นมาก
คือสตรอเบอรี่เลย
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้
อุ้ย
อ๋อตัวมันไม่ใช่มิเกอร์แต่มันเหมือนนะ
กลิ่นอะไรอ่ะ ขอดมหน่อย
มันสตรอเบอรี่
อุ้ย
ของหนูคือสตรอเบอรี่ชัดมากเลยคือตากิ้งได้ด้วยของน้องกิ้งได้ไหม
ทุกคนตาเล็กมาก ตาโกรธนี่นะ
อ่ะของน้องกิ้งได้ไหม กิ้งได้ไหม
แข็ง เลย เรามีกระต่ายแล้วเราไม่เสียใจหรอก ร้านนี้ก็คือแบบ
ลืมถ่าย
มันมีร้านนี้มีสกุชี่เอ้ยร้านนี้มีของสุ่มเยอะมาก น่ารักมากเลยทุกคนเราคิดว่าเราอาจจะได้แค่ secret แต่ถ้าได้ตัวนี้มันก็ไม่เป็นไรเพราะน่ารักเหมือนกันผมฟ้า
ผมส้มแก้มอมชมพูเวอร์
ใช่แล้วก็ตากิ้งแบบ ทุกคนน่ารักมาก แล้วก็มารีวิวทาบะ จะแกะทาบะ
ไม่กล้าแกะนะคะทุกคนแต่ว่าแกะ
แล้วก็แกะ ว้าว น่ารักไหม
เราขอบีบในซองนะ
เราจะลองดู ทุกคนของติดมือเต็มเลยอ่ะ
นี่นะคะตัวที่เราจุ่มได้นะคะ คือน้องคาปิบาร่าเป็น secret คือน่ารักมาก ขนนุ่มมากนะคะแล้วก็เป็นไข่ลานนะคะทุกคนเมื่อกี้เราไข่ลานไป นี่เดี๋ยวเรา ลองให้ดูนะคะมันคือตุ๊กตาจริงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวไขลานให้ดู
ไข่ร้อนไข่ร้อน
ไขลานตื้อ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นตุ๊กตาที่ ใครได้ลายนี้ก็คือไม่เคยผิดหวัง น่ารักมาก
อยากได้แมวดำอ่ะ
อย่าผิดหวังสิแม่ซื้อให้เป็นใช่ไหม
อย่างน้อยก็อยู่ในแบบที่อยากได้แล้วกันนะ มาต่อกันที่สกุชี่นะคะเพราะเราชอบ
โอ้โห เดี๋ยวจำแข่งกันว่าของใครจะเร็วกว่า หนึ่งสองเริ่ม พี่ขี้โกงรีบกำเลยเหรอ
เอาไม่ได้ก
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราให้ขึ้นก่อน หนึ่งสอง